ลาเหลือ
เวลามันเหลือ
เนาะ
ครับครับ
ขออีก quarter ครับ
ตอนแรกผมว่าผมมันเหมือนฝนจะตก
พวกเรามีอีกนะ
เหลือไม่เหลือก็ต้องเล่น
ไง
ไอ้ quarter ละสิบก็ยังได้เลย
สักสิบห้าได้แล้ว
ใช่ใช่
ไปไหนเลย มึงบัวเข้าสู้กับเจ้าแล้วบ่ยันมึงเล่นนำกับเจ้าอะ
หรือจะค้างผสม แบ่งชุดก็ได้
เอาอะไรหมาออกมาเด้
ไปกับเจ้าของเหรอ
เจ้าของมันไผ
นี่เด้อเจ้าของ มันก็ผีกูเดียว
เชียงใหม่เยอะเชียงใหม่เยอะฝรั่งเยอะเพราะพี่มันทำอะไรฝรั่งเยอะเป็นกองสร้างเยอะ น้องๆทีมชาติ ของท่านรุ่งเรือง ออกมาดู
อยากจะไปเที่ยว
แต่มหาแต่มหาสารคามนี่มันนักเตะดังเลย
ช่วงนั้น
เก่งเยอะเนาะ
ฮัลโหล
ช่วงที่อาจารย์ปรีชาแกเป็นโค้ชอะมันทุกคนทุกทุ่งก็ไปหาอาจารย์ปรีชา
เออ
ยอมรับแกสนิทนะ
แต่สุรัตน์สุกินแล้วก็พวกไอ้นั่นเขาติดทีมชาติ เลยหลัก เอไป
หินกับรัศมี
ครับ ทำไม รุ่นสี่เขาพาราสารคามรุ่นสี่
ยิงกับบ่
นั่งคุยกับแต่ก่อนแกไปอยู่ชัยภูมิผมก็นั่งคุยกับแกผมไปตามดูแลแกอยู่
อู้
ผมอยากผมอยากจัดแต่ว่าผมไม่มีสถานที่ผมอยากจะเอาพวกนี้มา ตรงเนี่ย พวกอดีตทีมชาติแล้วก็พวกผู้ตัดสินพวกอะไรเนี่ย อ่า สุรัตน์อย่างเงี้ยเขามีโครงการที่มีมอบลูกฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า สุระ
อ่า
แล้วก็ก็มีหลายคนนะ ไม่ว่าจะเป็นของ
ไป
ของอะไรนะที่ที่ว่าคิงพาวเวอร์เขาก็อยู่พวกแกพวกนี้กันนะ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ผมเคยคุยกับแกทีนึงแล้วสุรัตน์น่ะแกบอกว่าเดี๋ยวยังไงถึงว่ากัน ผมจะเอาพวกพระสารคามพวกทีมชาติพวกอะไรตรงนี้มาแล้วก็มาเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอา
แต่สนามของผมมันไม่ได้สนามมันไม่ดี
เออ มันก็มัน บางอย่างเราคุมไม่ได้นะอย่างที่ท่านพูดอะอย่างอย่างอย่าง
ใช่ครับ
จังหวัดที่คุมได้มันอาจจะพักฟื้นเพื่อรองรับสมมตินะ
ครับ
ทีนี้เรา คุมอะไรไม่ได้
ผมดูไว้อยู่นะครับไอ้อดิศรนาสุขสุรัตน์เพชรกิติพวกนั้นแล้วก็พี่เขา
อย่างมันบ่ได้เล่นฟุตบอลเลย
ไป ผมอยากจัดเพื่อจะนั่นแล้วก็เอาพวกพี่ไปนั่นแล้วก็ไปโค้ช ไป coaching ไปอะไรพวกเด็กนะแล้วก็มอบอุปกรณ์กีฬา แล้วก็แข่งขันฟุตบอลอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยเขากำลังทำ สอน สอนไอ้ไอ้ที่เด็กเหลือนะ ชั่วโมง
ปลาตัวนี้เกมบีดีเกมบีดีสุด
ชั่วโมงเด็กก็ไม่เรียน บอกไปสอนนา สร้างข้าว สอนกูสอนมาสองปีกูยังไม่ได้เลยเลย ดูเดี๋ยวเปิดคลิปอีกแล้วได้อะไร
เข้ามาเข้ามาคนหนึ่งเข้ามาพี่เข้ามา
ตกใจลูกบอลนะฮะ
ดูเล่น
ไปออกมา
หนูหนู ใช่คือมันยิงรถ
เตะบุเป็น
ครับแล้วครับงานสีดำเป็นงานสีดำครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมีโอกาสที่เจอ
ครับป้าสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับงานสีดำ
อ๋อ
ไอ้ต่อย วะกูมาที่นี่กูกลัวคนนี้กูเลย เนี่ยโอ้ แล้วจะออกยังเล่นอยู่ป่ะนะ
เล่นอยู่ครับ ก็ล่าสุดไปเกนเตะมอเทนสกลนะครับ
อ๋อไปกับพี่ตีเหรอ
อ่าไปเป็นรุ่นห้าสิบ
ก็ดีก็ดีสัก เขาจัดใหญ่อะเขาจัดดี
ครับผมโอ้แต่ไปสนามไปใช้ใช้สนามมอเกษตรแล้วฝนตกหนักไม่ไม่ได้เลย มหาวิทยาลัยเกษตรสกลนคร เขาใช้สองสนามสนามกลางกีฬากลางกับมอเกษตรแล้วมอเกษตรฝนตกแล้วน้ำท่วมขังแบบ
ก็ เห็นคนคอมเมนต์กันเยอะแล้ว
ใช่ครับ ขนาดรอบรองชนะเลิศแล้วยังไปเตะสนามน้ำท่วมอย่างเงี้ยมันไม่ไม่โอเค
บอลมันมีอะไรนะเวลากำหนดเนาะ
ใช่
ได้ฟาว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 เราได้ฟาวมีการขี่หลังกัน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ดูเพื่อนโอเคนะครับ
เอาแม่วาดเอาแม่เอาแม่
<laughs>
ยอดแต่ไปด้วยเว้ยโอ้ย
เออ
ยอดแต่ว่า
โอ้โหดีดี มีความดันมีอะไรบ้างนะ
มี
นี่สนามหญ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเราต้องเอาทรายลงถึง
สารความดันไขมัน
ใช่
ลงมาก็ต้องให้เก็บลงส่วนใหญ่
นั่นบ่
ได้อย่างก็สองอย่าง
ต้องเอาทรายลงใช่ไหม หรือว่ารอให้หญ้ามันขึ้นเองมัน
หญ้ามันเป็นหญ้ากอแข็ง
ใช่ไหม
ถ้าจะดีก็คือต้องทบทรายอีกที
เนาะ
ครับ หญ้ามันเป็นหญ้ากอแข็งกอสูง
เป็นมาหลายปีแล้ว
ครับ
ท็อปทรายให้มันแทงใหม่ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้สนามมาลาดเอียงตรงนี้ด้วย
อืม
ให้ง่ายที่สุดเพื่อนจะได้เล่นได้
เอา
อ่า
ตูเล่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามไว้กับบ่ฟัง
แบ็คขวานี่ต้องยิงอย่างเดียวปีกขวานี่ต้องยิงอย่างเดียวปีกขวานี่
ห้ามไว้กับบ่ฟังตัวเนี้ย
ปีกขวาตัวนี้ไม่ได้ต้องยิงอย่างเดียวเห็นประตูไม่ได้
เจ็บ
โอ้โห
สวยมากเลยเอาเอาผู้สาประตูเก่งกว่า ดีมากเลยให้เขา support ด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอลมันโด่งไม่เป็นไร
เอา ทุ่มให้พ่อใหญ่
แล้วเมืองเมืองเลยไปเยือนพิษณุโลกกี่ครั้งเนี่ย ที่สองสามหลังลูกหลังไม่เคยไปเยือนเลย
ได้ข่าวว่ากลัวได้ข่าวมา
อ๋อกลัวโอ้โห
เออเออไปไปคุยกันซะเออ
ใช่ใช่ใช่ได้ข่าวอย่างนั้น ใช่ได้ข่าวว่ากลัว
เออ
อ่าสบายยักษ์สบาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ
ผมมากันหกคนก็หา ก็ให้เขาติดต่อแล้วไม่ได้เลือกใครนะ เงื่อนไขคือหกสิบบวก ที่เหลือต่ำกว่าก็ให้เหมือนเล่นเหมือนหกสิบ อย่างเรามันเหมือนสี่สิบเล่น แล้วซ้อมเสริมหมดไหมเนี่ย ซ้อมครับซ้อมซ้อม ไปซ้อม
ขึ้นมาได้
อย่าให้เกินสามนะ เขาเรียกอะไรสนามดีๆหน่อย สนามไม่ดีไม่มัน แล้วพี่ตีผมเป็นไงบ้างนะ ออกกำลังกายไหม
ออกครับล่าสุดแกก็ไปนี่แหละสกลนี่แหละ
โอ้ใช่ใช่
แกก็เอามีมนไปเอา
มนมนไหน โอโซนอะไร
หลัง
เยอะ
คนเพราะที่ยศ หลังมันชี้คนมันมันบิ้วขึ้น
บอลยี่สิบห้านาทีมันก็ตอบยากเนาะ มันเกิดมันเหนียวว่ะเล่นเล่นเหนียว นะครับตำแหน่งนะตำแหน่งนะ เหนียว
มันไม่สบายดิ
เอาให้ให้เกดนะ
กินกิน เนี่ยกลับก่อน
กินข้าวกัน
ไม่เป็นไรครับ
ใจเย็นใจเย็นก่อนที่กินข้าวก่อน
เดี๋ยวจะดึก ไม่สบายดิตัวมันร้อน
เอาเอาเด็กมันเป็นตัวประกันอีกแล้ว
ไม่รู้ไม่มีใครเลี้ยงอ่ะที่
ดูสินะถ้าแบบใคร เทเทเลยไหม เทเลยไหม
เอ๊ะเราทุ่มไป
ดูปู่ปู่เจ็ดสิบสี่
นะ
ดูปู่แกท่านเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
อืม
ไอ้วาดพอได้ไอ้วาดไอ้วาด
ขนาดนี้ได้โอ้โหแค่ลุกมาเดินก็ได้ก็ดีนะผมว่า
เบสิกท่านยังดีนะครับ
เออ
ดีนะเนี่ยแล้วก็ปลาเบอร์สองเนี่ยเป็นที่เบสิกดีสุดในในกลุ่ม แน่นเบสิกไปดี
ผมก็จะลดน้ำหนักแล้วเนี่ย มันแพ้คนแก่เนาะ
เนี่ยปลาเบอร์สองเป็น
เออ
ที่เบดีมาก
ใช่ เขาวิ่งได้เหรอเจ็ดสิบกว่าเลยยังวิ่งได้
แค่หกสิบกว่าแล้วดูสุดยอด
ไอ้วาดไอ้ตก โอ้ย
เกมไม่ได้ซ้อมมานาน
ตอนนี้เสมออยู่เนี่ย คงจะไอ้สีเนี้ยสีอะไรเมื่อกี้
แกก็จะเลี้ยงพี่พี่
จับบอลเด้ง
ยังเหมือนเหมือนเดิมแกแกต้องออกมาเมื่อกี้ออกทางซ้ายก็ได้
ว้า โอ้เฮ็ดหยัง
เออติดเลี้ยง